อีกหนึ่งร้านอาหารทะเลพื้นบ้านในบางแสนที่ลึกลับหน่อยแต่อร่อยแน่นอนวัตถุดิบส่งตรงจากทะเลรสชาติเนี่ยอร่อยแบบบ้านๆเลยรสชาติดีจัดจ้านแถมไม่ห่วงเครื่องราคาก็ดีกับข้าวจานละ100ต้นๆ
วัน เลย เครื่อง
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครอยู่หรือมีแผนมาเที่ยวบางแสนต้องกด save ไว้เลยนะ แค่ขับรถเลยมาหาดวอนนิดนึงก็จะเจอกับร้านอร่อยแล้ว วันนี้ต้องพาทุกคนมาชู้ตที่ร้านครัวป้าแม้วหาดวอน เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารทะเลพื้นบ้านในบางแสนที่ไม่ได้อยู่ในกระแสอะไร เขาเปิดมาปีหนึ่งได้แล้วแต่เราเพิ่งรู้จัก มีหลายคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้เรามาลองร้านนี้ เขาบอกมาว่ารสชาติดีจัดจ้านทำไม่ห่วงเครื่องแถมราคายังน่ารักสบายกระเป๋าอีก วันนี้ก็เลยขอท้าพิสูจน์บุกมาที่ร้านเขาเลย ก็ตามนั้นเลยเมนูมีให้เลือกหลากหลายมากหลักๆเป็นอาหารทะเลอาหารทะเลพื้นบ้าน ราคาแต่ละจานจะตกอยู่ที่100กว่าบาทถึง 200 แถมยังทำไวสั่งไปแป๊บเดียวอาหารก็มาเต็มโต๊ะแล้ว ใครดูคลิปนี้อยู่ก็เตรียมจดชื่อเมนูกันไว้เลยเพราะแต่ละเมนูที่เราสั่งมาอร่อยหมดเลยงั้นไม่รอช้าอากาศร้อนๆแบบนี้ขอเติมความสดชื่นด้วยตัวยำสักหน่อยที่เราสั่งมาเป็นยำสามไข่แบบบ้านๆดั้งเดิมเลย ในจานประกอบไปด้วยไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลาเลียวเซียวน้ำยำรสชาติเปรี้ยวและเผ็ดนำผักที่ใส่มามีแค่หอมแดงแล้วก็มะม่วงซอยเป็นยำรสชาติดั้งเดิมของชาวบางแสนเลย ส่วนกับข้าวจานแรกเราสั่งมาเป็นผัดฉ่าปลาดุกทะเลร้านนี้ทำผัดฉ่าออกมาเครื่องถึงเครื่องแน่นได้ความเผ็ดร้อนมาจากเครื่องแกงและพริกตำตัวปลาดุกทะเลก็มาแบบสดๆเลยเนื้อแน่นเนื้อหวานกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆคือดีมากๆเลยใครชอบกินผัดฉ่าแนะนำจานนี้เลย 180 บาท หรือจะเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนชามนี้150รสชาติเผ็ดร้อนหอมเครื่องสมุนไพรทำแบบจัดจานเลยเนื้อปลากระแล่มาแล้วทานง่ายหรือจะชอบกินแกงกะทิกันแนะนำเป็นแกงคั่วปูก้อนยอดมะพร้าวอ่อนเขาใส่ยอดมะพร้าวและเนื้อปูก้อนมาให้เยอะเลย ตัวน้ำก็เข้มข้นหอมเครื่องแกงหอมกะทิมีความเผ็ดความเค็มพอดีกลมกล่อมเป็นแกงคั่วปูที่รสชาติละมุนชามเนื้อ250 เองส่วนเมนูต่อไปน่าจะเป็นเมนูโปรดของหลายคน เห็นดำๆแบบนี้แน่นอนเป็นหมึกกระต้อยผัดน้ำดำเขาใช้หมึกสดๆในการทำกัดเข้าไปเจอไข่ที่มาเป็นเม็ดๆเลย ตัวหมึกสุกพอดีไม่แข็งผัดมาได้รสชาติเค็มหวานพอดีจานนี้150ไปต่อกันที่ปลาจวดสำลีทรงเครื่องเขาจะชุบแป้งทอดให้ผิวด้านนอกกรอบเนื้อด้านในมีความนุ่มฉ่ำไม่แห้งกระด้างตัวปลาเขาจะโรยหอมแดงและมะม่วงมาแล้ว และยังให้กินคู่กับน้ำยำที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม อันนี้อร่อยมากเนื้อปลานุ่มแถมยังหอมสุดๆเป็นเมนูง่ายๆกินกับข้าวสวยแล้วโคตรอร่อยกุ้งทอดซอสมะขามมาเต็มชามแบบนี้ก็150นะเขาใช้กุ้งตัวใหญ่สดทอดมาได้กรอบตัวซอสมะขามมีความเปรี้ยวนำหวานตามอร่อยมากและนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีทอดมันแบบโบราณด้วยนะไม่ใส่แป้งใช้เนื้อปลาและพริกแกงล้วนๆเนื้อเด้งเนื้อหนุบนุ่มอร่อยมีความหอมเครื่องแกงและสัมผัสจากเนื้อปลาแบบเต็มๆถ้าอยากได้รสชาติมากขึ้นก็แค่ราดน้ำจิ้มลงไปเป็นทอดมันปลาอินทรีที่อร่อยมากที่สำคัญ150 เองนอกจากนี้เขายังมีตัวห่อหมกใส่เนื้อปลาแท้ๆด้วยนะเป็นห่อหมกย่างที่อร่อยและเนื้อหอมสุดๆและเขายังมีตัวห่อหมกย่างหน้าทะเลใส่มาทั้งกุ้งหมึกและไข่แมงดากินกับข้าวสวยร้อนๆและราดพริกน้ำปลาลงไปหน่อยอันนี้สวรรค์เลยอร่อยมากใครมาก็ต้องสั่งกันนะยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านในบางแสนที่คนรู้น้อยแต่อร่อยสุดๆวัตถุดิบสดการปรุงดีที่สำคัญราคาน่ารักรับรองอร่อยสบายกระเป๋าไม่ผิดหวังกันแน่นอนอิ่มจากกับข้าวเสร็จก็ไปเที่ยวคาเฟ่ต่อกันได้เลยเพราะร้านเขาอยู่ซอยแจ่มจันทร์หน้าโรงเรียนวอนภาตรงเข้ามา 200 เมตรเลี้ยวขวาจะมีป้ายบอกอยู่แถวนี้คาเฟ่ดังๆในบางแสนเยอะมากขับรถพุ่งตรงมาที่นี่ที่เดียวกันได้เลยร้านครัวป้าแมวเขาเปิด 8:30 ถึง 2 ทุ่มเลยนะอยู่เฉพาะวันอังคารไหนๆวันนี้ก็มาบอกพิกัดร้านลับแสนอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและตามมากันได้เลยนะ